อ่าเวลาออกล่าเหยื่อ มันก็เมฆคลึ้มๆมาอีกแล้ว มันจะไหวไหมเนาะ มันจะไหวไหมเนาะ กุ้งไม่กินอีกแล้วมั้ง ก็ดีแล้วงั้นไม่เปลืองเหยื่อ อืม นี่ก็เหยื่อจะไม่มีแล้วเนี่ย กุ้งกินดีจัดไม่เปลืองเลย ตกเท่าที่มีนี่แหละ หมดก็เลิกกัน ทำไงได้ ทำไมก่อน ทำไมเสียบแล้วมันจะได้ยินไหมเนี่ย โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว มีกล้อง GoPro มันก็ stop ไม่ได้ ถ้า stop ได้คงใช้ GoPro ไปแล้ว GoPro stop ไม่ได้ต้องใช้อย่างเงี้ยมือถือเนี่ย แดดร่มลมตกเอาซะหน่อย เดี๋ยวเสียบไมค์ก่อน ได้เรื่องไหมเนี่ยไมค์เนี่ย ได้เรื่องเปล่าไม่รู้ก็ ลองเสียบดูก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปน้ำลึก อยู่น้ำตื้นๆก่อน แต่ก็กลางแม่น้ำเหมือนกัน ได้มาสามตัวแล้ว มีตัวนะแต่ตัวมันไม่ใหญ่ช่วงนี้กุ้งปีนี้แย่ ธรรมดานี่ต้องเจอกุ้งเขาเรียกอะไรนะกุ้งกำเหลือง เจอไอ้เหลือง แล้วก็ เจอกุ้งขีดครึ่งเยอะนะ ปีที่แล้วเยอะแต่ปีนี้มันเงียบ กุ้งไข่กุ้งอะไรปีนี้ก็เงียบไม่ค่อยมีตัว ปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละ ปลาให้กุ้งไม่กินไม่กินเหยื่อไม่กินอะไร แล้วเราก็เลยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะมีเยอะหรือเปล่า ปีที่แล้วกินกระจายเลย กุ้งไข่เยอะมาก ลุงเหน่งถึงที่บอกว่าปล่อยไปเยอะปล่อยไปสองร้อยกว่า ปีนี้ยังไม่เห็นเลยเพิ่งจะปล่อยไปได้สักสิบตัวสิบกว่าตัวมั้งกุ้งไข่ นอกนั้นก็เป็นไอ้โก่ตัวละขีดก็น่าจะประมาณนั้นแหละสิบตัวสิบ เอ็ดสิบสองตัวแล้ว ใครจะบ้าโง่ไปปล่อยตัวสามขีด ถ้าลุงเหน่งรวยลุงเหน่งจะตกปล่อยให้ดู นี่ยังต้องทำกินอยู่ ทำแบบนั้นไม่ได้ กดกดก็ไม่ค่อยจะไปซะด้วยนะ ต้องเอื้อมมือไปกดก่อนนี่มันลำบากนี้แหละ ถ้าอยู่ซ้ายมือก็โอเคอยู่ จะง่ายนี่ต้องอยู่ขวามือ อยู่ขวามือแล้วมันกดยากเพราะหนึ่งถนัดขวา มันต้องยกขวาปั่นซ้าย บางคนถนัดขวานะ จะยกซ้ายปั่นขวา ลุงเหน่งจะยกขวาปั่นซ้าย กล้องก็เลยต้องไปตั้งอย่างนี้ มันก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ ไว้ทางซ้ายก็ได้ ยังไม่ได้จัดของออกลกไปหมด สัมพันธ์ลก กุ้งมันก็พอมีตัวแหละแต่มันช้าหน่อย เปลี่ยนมาใช้สายคาดอกดีกว่า น่าจะถนัดกว่า เพราะมันอยู่ขวามือมันกดกดยาก ไม่ค่อยถนัด ลืมกดกล้อง นี่ ติดลอกตกข้างในไม่กินนางลอยย่อนไป จัดการเลย นี่ตัวสวยซะด้วย นี่ นางลอยเล่นซะแล้วใส่ปิ้งเลย ยังไม่ค่อยแข็งดีเท่าไหร่เลย กุ้งมันลอกคราบ อืมถึงว่ามันไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่มันเป็นเพราะแบบนี้แหละ มันลอกคราบ พอดีน้ำมัน ผิดปกติด้วยมันก็เลยพา ไปกันใหญ่เลย แต่นี่ก็เอาเบ็ดลอกขึ้นแล้วแหละ ใช้นางลอยดีกว่า นางลอยหรือชิงหลิว อันนี้ขึ้นก่อน เอาอันนี้ขึ้นก่อน โอ้ย ฝนก็จะตกแดดก็จะเปรี้ยงจะเอายังไงกันแน่นี่ มีลากลากเหมือนกันนะ ไม่กินนะ ลากเล่นเฉยๆเฮ้ยไม่ใช่รถนะมาลากเล่นเฉยๆ อืมอีกทีดิกินไหม เบาๆ ไม่เอา ให้ดูบรรยากาศเวลามีฝนอืมเทลงมา ใช่ไหม ไม่ใช่จะได้ไม่ต้องย้ายไปไหนเออใช่เว้ย กุ้งกุ้งเอ้าเอ้าวิ่งใต้เข้าใต้ท้องเรืออีก ตัวนี้น่าจะเป็นกุ้งขีดแล้วมั้ง นั่นไง กุ้งขีด นี่เกือบสองขีดตัวนี้ งับกันเองไปก่อน เอ้ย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 ปัดลุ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  อุ้ย นี่ นี่ นี่มันต้องอย่างนี้ แหม ปั๊บปั๊บเลยนะ เนี่ยต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนแหมมันไปพันในตรง เรียกอะไรนะ เป็นฟองน้ำมันนะ ตามสั้นข้างยาวข้าง นี่ ฝีมือหรือฟุกก็ยังไม่รู้ <laughs> ลงท้องเอ้ยลงกระชัง นี่ฟุกจริงๆกะว่าจะย้ายเลยนะเนี่ย กินพอดี งั้นไม่ไปไหนละ <laughs> ตกตรงนี้ก่อน เออเฮ้ยเอาละได้ตัวได้โชว์หน่อยก็ดีแล้ว นึกว่าจะแห้วไม่ได้โชว์อะไรซะแล้ว มัน มันฟ้าเหยื่ออยู่ตั้งนานเลยตัวเนี้ย แล้วมันก็ไม่กิน เมื่อกี้มันก็ลากลุกลิกลุกลิกอยู่งั้นนะ กะว่าจะย้ายไปตกที่อื่นแล้ว กินพอดี ไม่รู้ฟลุกหรือว่าฝีมือ แต่การยกกุ้งก็สำคัญนะ นางลอยเนี่ย เพราะเวลายกยิ่งมันดิ้นเข้าใต้ท้องเรือนะโอกาสที่จะหลุด ห้าสิบห้าสิบเลยแหละ เพราะมันจะไปกระแทกใต้ท้องเรือ ถ้ามันกินไม่ไม่แน่นนะ โอกาสหลุดสูง แต่ถ้ามันกินแบบมิดเลยแบบเมื่อกี้เนี่ยเบ็ดลุงเหน่ง ไม่เหลือ นอกจากว่าเอ็น ที่ที่ผูกตรงตูดเบ็ดอะมันจะ นานแล้วไม่ได้เช็คไงมันก็อาจจะไปขาดตรงนั้นได้ เมื่อกี้ลุงเหน่งก็เช็คไปรอบแล้ว ไม่รู้มันโดนปลาอะไร หรือมันโดนอะไร กัดสายก็ไม่รู้ช่วงใกล้ๆตูดเบ็ดอะ สองสามที่ ก็เลยต้องตัดทิ้งไปประมาณคืบ มันจะเป็นเหมือนรอย กัดกัดคาคาไว้อะถ้าหากว่า เอ่อถ้าเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้มันดิ้นนะ ถ้าไม่ตัดออกนะ ไม่ได้แก้ไขเอ็นส่วนที่โดนกัดตรงนั้นนะเมื่อกี้ไม่ได้กินแน่หลุด คือมันจะดึงขาดไปเลยอะ ตอนลุงเหน่งเอาขึ้นมาเช็คลุงเหน่งดึงเบาๆอะขาด บางทีมันก็มีในปักเป้าอะ ทีก็เป็นพวก ปลา ปลาอะไรนะโอ้ยดุกอะไรบางทีก็งับเอ็นงับอะไรบางทีก็เป็นข้อข้อ นี่อาจจะเป็นปูปูแปะ เพราะหน้าฝนหน้านี้มันเป็นหน้าปูแต่ยังยังไม่เข้าพรรษา ปูมันจะมาช่วงเข้าพรรษา แต่ปีที่แล้วมันมาก่อนก่อนเข้าพรรษา ปีนี้ไม่รู้จะเป็นไงมั่ง เอามาอีกตัวแล้วโอ้ยกินแบบไม่รู้เรื่องเลย อืม นางลอยได้โชว์สองตัวแล้ว เนี่ยสวยซะด้วย สโลแกนหนึ่ง เนี่ยตัวสวยซะด้วย หนีบไม่เลิก กำเหลืองกำเหลืองหรือกุ้งกำเทียน ว่าจะย้ายไม่ไม่ต้องย้ายแล้วอย่างเงี้ย ได้ตัวใหญ่มาตัวก็เกือบสองขีดแล้ว ไม่เจอนานแล้วนะเกือบสองขีดนะ กุ้งหรือปลา โอ้โหรอนานครึ่งชั่วโมงเอากุ้งแฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไม่ได้กินใช่ไหม โอ้ย วันนี้ได้กุ้งน้อยใส่ต้องเอาสักหน่อยละตัวนี้ เอาสักหน่อย นี่ได้น้อย รายได้หดหาย เอาสักหน่อย เดี๋ยวถ้าได้เพิ่มก็ต้องปล่อย ถ้าไม่ได้เพิ่มก็กลับบ้าน ทำกับข้าวแล้วกัน แกงต้มวันนี้ซื้อหัวไชเท้ามาสองหัว แพงน่าดูเลย สองหัวสามสิบบาทเนี่ย อืมสงสัยลุงเหน่งต้องพอแค่นี้ก่อน น้ำนิ่งนานแล้วเนี่ย ไม่ขยับไปเยื่นเลย เย็นมากแล้วลุงเหน่งกลับบ้านก่อนดีกว่า คลิปนี้ก็ขอพอแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและติดตามรับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเราก็มาพบกันใหม่ ทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ